สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ นี่ เรามาดู Ds กัน เครื่อง Nintendo Ds นะครับ เครื่องแรกก่อน นี่ Ds อันนี้ Ds เฉยๆนะ Ds อ้วน ตัวเนี้ยจะต่อจาก Game Boy Advance เอส พี Game Boy Advance เอส พี Game Boy Micro Micro นี่ไม่แน่ใจมันออกมาปีไหนเหมือนกัน แต่หลังจากเวอร์ชัน Game Boy อ่ะ มันก็จะมาต่อตัวนี้ เป็น Nintendo Ds อันนี้ body ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่า body เดิมเนี่ยมันผุ คือมันกรอบอะ หนีไม่พ้นสักเครื่องครับ Ds เนี่ย body แม่งกรอบ นี่ภายในก็เป็นแบบนี้ อันนี้แปะกันลายไว้ เดี๋ยวเช็ดซะหน่อย อ่าดูกันต่อครับ นี่ขนาดไม่ค่อยได้เล่นนะเนี่ย body มัน งานมันไม่ค่อยละเอียดครับ body Ds เนี่ย แต่มันก็ต้องเปลี่ยนอะใช้ทดแทน เพราะว่าของเดิมมันใช้ไม่ได้เลยครับ มันกรอบแบบ โอ้โห เนี่ยช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยจะแตก ถ้ามันกรอบอะ อ่าคลิปนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึง เครื่อง Ds ครับว่า ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันยังน่าสนใจอยู่ไหมนะครับ แต่เครื่องนี้เนี่ยมัน ถ้าเป็นเครื่องเดิมๆนะสภาพดีๆ แต่มันก็ไม่รอด body กรอบอยู่ดีครับ หายากมากที่ body เดิมแล้วไม่กรอบเนี่ย แต่ก็พอมีพอเจออยู่ ตัวนี้เนี่ยมันจะ อัพขึ้นมาหลังจากเกมบอย แล้วก็มาเป็นตัว Ds มันยังสามารถใส่ตลับ Game Boy Advance ได้อยู่ นี่ครับ อยู่ด้านล่าง มันจะสนิทพอดีเรียบไปกับเครื่องเลย แล้วด้านบน เพิ่มมาคือช่องใส่ ตลับ Ds ของมันเอง นี่ครับ อยู่ด้านบน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอสว่างนะครับ แต่จะเป็นจอสว่างแบบปรับไฟไม่ได้นะ ถ้าคือกดเนี่ยมันจะดับ ดับแบบเนี้ย เปิดทีก็ติด แล้วก็ จะมีเรื่องปัญหาจอคือ จอดวง กับจอส้ม ไม่เชิงส้มอ่ะมันจะออกแดงๆ เนี่ยเวลาเวลาเป็นพื้นหลังสีดำอ่ะมันจะไม่ดำมันจะออก แดงๆแล้วภาพมันก็จะฉายไม่ค่อยชัด อันนั้นก็คือจอเสื่อมสภาพ แต่ ถ้าใครที่สนใจนะครับแล้วก็คิดถึงพวกเกมเก่าๆเนี่ยไอ้รุ่นเนี้ยมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ น่าเก็บน่าสะสมอยู่ เนี่ยมันจะมีให้เลือกครับ ตัวนี้ไม่ล็อกโซนนะตัวนี้ยังไม่ล็อกโซน ยังเล่นได้ทุกโซนอยู่ แผ่นญี่ปุ่นแผ่นภาษาอังกฤษใส่ได้หมด ด้านล่าง มันจะเป็นของ Game Boy Advance ข้างบนจะเป็นของ ตลับ Ds เนี่ยด้านบนเนี่ย เปลี่ยนภาษาได้ครับ ตัวนี้เปลี่ยนภาษา ญี่ปุ่นภาษาอังกฤษได้ แล้วก็เป็นจอสัมผัสนะครับ จอสัมผัส แต่เป็นจอสัมผัสแบบรุ่นเก่านะ คือมันจะใช้แรง ใช้แรงกด ลงไป ไม่ใช่จอสัมผัสแบบ ไม่ใช่จอสัมผัสแบบปัจจุบันนะที่ใช้เป็น คลื่นไฟฟ้าจากนิ้วมือเนี่ย ถ้าเป็นจอรุ่นใหม่ๆมันจะใช้คลื่นไฟฟ้ามันจะไม่ใช่ไม่ใช่แรงกดแล้ว แล้วมันจะมีปากกามาให้ครับนี่ปากกาอยู่ตรงนี้ นี่คือปากกาของมัน ปากกาที่ติดมากับเครื่อง ใช้กดหน้าจอแต่ก็อย่าไปใช้เลยครับปากกาจอเจอบรรลัยหมด อันนี้มันไม่ใช่ตลับแท้นะครับ อันนี้เป็นตลับก๊อป มันคล้ายๆตลับ อาร์ สี่ อ่ะ แต่มันมีแค่เกมเดียวมันจะถูกหน่อย มันลงมาแค่โปเกมอนเกมเดียว เนี่ยครับไอ้เครื่องนี้ก็จอเริ่มเป็นสีแดงแล้ว เห็นไหมขอบขอบจอเนี่ย เริ่มแดงแล้ว พอแดงเสร็จแล้วมันก็จะเริ่มดวง มันหนีไม่พ้นครับแม่งเป็นทุกเครื่อง ถ้าเก็บไว้นานๆอ่ะ เครื่องสองจอครับ เครื่องสองจอในยุคนั้น ไม่ธรรมดานะ ตระกูล Ds เนี่ย ตระกูล Ds มันน่าจะออกมาพร้อมๆกับ พี เอส พี อ่ะ ออกมาตีตลาดคู่กับ พี เอส พี สูสีกันเลยยุคนั้นอ่ะ เครื่องนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ หามาเก็บไว้ แล้วก็เปิดเทสเครื่อง อยู่ประมาณเนี้ย เปิดเทสเครื่องให้มันรันเกม สักพักหนึ่งแล้วก็ปิด นี่ภายใน ภายในเกมมันก็จะประมาณนี้ครับ ปุ่ม ถ้าใครเคยเล่นเกม Boy Advance เอส พี นะครับ ปุ่มจะเหมือนกัน ปุ่มมันจะกดแบบคลิก กดให้ดังกึกๆอ่ะ เนี่ยถ้าใครที่ชอบสายเรโทรนะครับ น่าเก็บอยู่ตัวเนี้ย มีอย่างน้อยสักตัวก็ดีครับ คลิปส่วนมากช่วงนี้ผมจะทำเกี่ยวกับเกมก่อนนะครับ พวกรถบังคับ ยังไม่ทำเพราะว่างบไม่ค่อยมี ตอนนี้งบมีจำกัดครับ พวกรถบังคับมันต้องซื้อมา แล้วก็คันหนึ่งก็สามสี่พันน่ะ สามสี่พันกว่าด้วย ตอนนี้ก็ลงคลิปเกมก่อนครับพวกเกมเก่าๆ ไปต่อไปเดี๋ยว อันนี้เวลาเปลี่ยนเกมมันต้องปิดเครื่องนะครับ มันไม่มีระบบโฮม ไม่มีปุ่มโฮมกดออก รูปทรงมันจะอ้วนๆแบบนี้ครับ แล้วก็แปลงเป็นเล่นแบบจอเดียวก็ได้นะ ผมเคยทำคลิปแปลงไว้ละ แปลงเล่นจอเดียวเป็นเกมบอย อะไรวะ เกมบอยมาโค เกมบอยจอใหญ่อะ อืม ต่อไปก็นี่ครับ เกมบอยแอดวานซ์ เนี่ยจอมันจะเริ่มแดงๆครับตรงขอบอ่ะ อ่า ประมาณนี้ครับตัวแรก ปุ่ม แอล อาร์ ด้านบน ตัวนี้เป็นรูชาร์จนะครับ รูชาร์จ รูชาร์จจะเป็นแบบเดียวกับ Game Boy Advance เอส พี นี่รูหูฟัง รูหูฟังแล้วก็เร่งเสียงอยู่ตรงนี้ แต่ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู Ds-lite ครับ Ds-lite เป็นรุ่นสอง จริงๆแล้วมันมีหลายตัวนะ Ds เนี่ย ผมมีสองตัว มี Ds อ้วนกับ Ds-lite เราก็จะมี ดี เอส ไอ แล้วก็จะแยกไปอีก ดี เอส ไอ แอล แอล คือตัวใหญ่ แล้วก็อะไรอีกวะ ดี เอส ไอ แอล แอล แล้วก็ไปน่าจะขึ้นไป ที Ds เลย พอ ดี เอส ไอ แอล แอล แล้วก็ไป ที Ds ที Ds แอล แอล คือ ที Ds จอใหญ่ แล้วก็ไป ที Ds เดี๋ยวนึกก่อน ที Ds แล้วก็ไป New มี New ที Ds แล้วก็ ทู ทู Ds ทู Ds อีก มันจะมี แอล แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เนี่ยจะเป็น ยู เอส แอล แอล เนี่ยเป็นญี่ปุ่น ลองไปหากันดูครับ แม่งมีหลายตัว ตระกูล Ds เนี่ย แล้วก็ขึ้นไป ที Ds ที Ds นี่จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ พอ ที Ds มาจบแล้วก็น่าจะไปเจนของไอ้นี่เลย Nintendo Switch คลิปนี้พูดคุยนะครับ พูด พูดคุยกันเรื่องเกม Nintendo Ds ไป เราเปลี่ยน เปลี่ยนเจนครับ เอ้ย ยังไม่เจน เปลี่ยนรุ่น เอามา Ds-lite ถ้ามันไม่ติดเนี่ยก็เป่าๆนะครับ เป่าๆช่องเป่าตลับเนี่ย แล้วก็เสียบเข้าเสียบออกแบบนี้ ให้มันขัดหน้าคอนแทค แล้วก็อ้าขึ้นมา ไอตัวนี้เนี่ย หาสภาพดีๆได้อยู่ body ค่อนข้างดี ยังไม่ค่อยไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ แต่ส่วนมากมันจะแตกช่วงเนี้ย แตก แตกช่วงนี้ดิ เนี่ยช่วงบานพับข้างหลังเนี่ย ต้องดูดีๆครับ ถ้าเครื่องไหนที่บานพับแบบ เด้งๆอ่ะ อ่อนๆ เนี่ยตรงเนี้ยเด้งๆตามอ่ะคือมันเริ่มร้าวแล้ว นี่ก็ยังเป็นสองจอ อันนี้ปุ่มไม่เหมือนนะครับ ปุ่มเป็นแบบปุ่มยางละ ไอ้ตรงนี้เป็นพลาสติกนะ ข้างบนเนี่ยเป็นพลาสติก แต่ใต้ปุ่มเนี่ยเป็นแผง เป็นแผงยาง มันจะนิ่มๆ มีเป็นคลิก กดแล้วคลิกคือปุ่ม สตาร์ทกับ select เนี่ยฟังเสียง มันจะดังคลิกๆแบบเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนิ่มๆ แล้วก็ แอล อาร์ แอล อาร์ เป็นแบบคลิกๆ เป็นแบบปุ่มที่กดดังกึกๆ ไม่ใช่ยาง อันนี้เปิดเครื่องด้านข้างเนี่ยครับ แล้วก็มีปากกาเหมือนเดิม ปากกาจะเหน็บอยู่ตรงนี้ รูชาร์จ อยู่นี่ รูชาร์จจะไม่เหมือนเดิมละ รูชาร์จจะเปลี่ยนใหม่ ด้านล่างก็เร่งเสียงอยู่นี่ หูฟัง หูฟังแล้วก็ช่องน่าจะเป็น อุปกรณ์เสริมอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ อ่า อันนี้ ตัวนี้เนี่ยจะปิดไฟหน้าจอไม่ได้ แต่ปรับให้สว่างได้ สว่างขึ้นแล้วก็ลดลง นี่ครับ เหมือนเดิม แต่ตัวนี้ มันจะ เออ เปลี่ยนได้อยู่นี่หว่า ยังเปลี่ยนภาษาได้อยู่ ตัวนี้เปลี่ยนภาษาได้ครับ แล้วก็ยังไม่ล็อกโซน มันจะเริ่มไปล็อกโซน ตั้งแต่ Ds ไอ อ่ะ ตั้งแต่ Ds ไอ ขึ้นไปเลย มันจะล็อกโซน ญี่ปุ่นคือญี่ปุ่น ยู เอส คือ ยู เอส ตัวนี้ยังไม่ล็อก แต่ แต่เครื่อง Ds-i เล่น อาร์ สี่ ได้นะครับ แผ่น อาร์ สี่ ของ ยู เอส อ่ะ คือมันมันเหมือนมันเป็นโปรแกรมอ่ะ กดเข้าไปแล้วมันก็จะเข้าไป ในโปรแกรมแบบไอ้เครื่องเนี้ย ที่ผมเปิด เกม โปเกมอนให้ดูอ่ะ จะเข้าไปแบบนั้นอ่ะ อันนี้คือแผ่นแท้นะครับ เป็นตลับแท้มาริโอ พวก Ds เนี่ยมันจะมี นาฬิกา มี ปฏิทินบอก เอาวางไว้เป็นนาฬิกาหัวเตียงก็ได้ แต่มันก็แดกแบตเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเปิดไว้ทั้งคืนเนี่ย เช้ามาแบตเกือบหมดเลย อลองเกม แรกก่อนครับ มาริโอ เกมโอปงมาริโอมงเห็ด ไอ้ภาคนี้สนุกอยู่ครับ นี่เล่นจบแล้ว หัวร้อนเหมือนกันนะ จะบอกให้ ไอ้เกมนี้เอาไว้ test เครื่องได้ครับ เนี่ย test เครื่องขึ้นลง ซ้ายขวา L R test เครื่อง Start Start มันจะเด้งกลับมาที่เดิม ถ้าปุ่มไม่มีปัญหา Select Select กดไม่ได้วะ Select ไม่ได้ใช้ ไอ้นี่มันก็ ใช้ครบทุกปุ่มเลย แต่ต้องเข้าไปเล่น ด่านแรกดีกว่าง่ายดี แล้วก็ระบบ save เนี่ยมัน save เข้าเข้าแผ่นนะ save เข้าตลับมัน นี่ครับเกมมันก็จะประมาณนี้ ภาพจะสวยกว่า ภาพจะสวยกว่าตัว Ds สวยกว่าสดกว่า ถ้าใครที่จะหา Ds นะครับ Ds ที่เล่นเกม แบบนี้ได้นะ เกมของ Game Boy Advance เนี่ย ยังเล่นได้ ก็แนะนำตัว Ds-lite เนี่ยครับ ดีสุดแล้ว ถ้าอยากใส่ตลับนะ ถ้าอยากใส่ตลับ advance แบบเนี้ย แต่ถ้าไม่อยากใส่ตลับ advance แล้ว แต่อยากได้ภาพที่สวย แล้วก็เครื่องที่บางกว่านี้ ก็เป็นตัว Ds-i แต่ Ds-i เนี่ย มันจะเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะครับ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ มันจะเป็นญี่ปุ่นเลย ต้องใช้ตลับ อาร์ สี่ ใช้ตลับ อาร์ สี่ แล้วเข้าไปที่ เกม อาร์ สี่ อ่ะ มันจะ เป็นตลับ แปลงเครื่อง แต่ไม่ได้แปลงถาวรนะครับ แปลงชั่วคราว มันจะเข้าไปเล่นข้างในอ่ะ ในตลับมัน แล้วเกมเพียบเลย ตัวนี้ ก็ไม่มี home นะครับ ไม่มีปุ่ม home ถ้าจะเปลี่ยนเกมก็ต้องปิดเครื่อง ดันขึ้น แล้วก็ดันขึ้น Ds-i ผมไม่มีซะแล้ว Ds-i ขายไปแล้วครับ เลยมีให้ดูได้แค่นี้ สองตัว เนี่ย ตัวปรับไฟมันอยู่งี้ เร่งไฟ เร่ง แล้วก็ลด ลดต่ำสุด ระดับหนึ่ง สอง สาม ได้สามระดับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนพวกเกม Boy Advance เนี่ย มันสลับจอได้นะ จะให้มันขึ้นที่จอไหนก็เลือกได้ กดไปที่ น่าจะตรงนี้นะ จำไม่ผิดอ่ะ เออเนี่ยใช่ แล้วก็รูปโลก รูปเฟือง กดที่รูปเฟือง แล้วก็ นี่มาที่อันนี้ นี่ครับ เลือกจอ Top Screen ก็คือจอบน Touch Screen ที่จอล่าง จอล่างมันจะสัมผัส จอบนไม่สัมผัสนะครับ เลือกได้จะให้มันอยู่จอไหน ลองเปลี่ยนเป็นจอล่างดู ตัวนี้เนี่ยผม ผมทำเป็นเล่นแบบจอเดียวเอาไว้ เล่นแบบจอล่างเอาไว้ เครื่องหนึ่ง เดี๋ยวมาให้ดู อ่า นี่ครับ ผมแปลงเล่นจอเดียวไว้ ไม่รู้แบตจะหมดหรือยัง ผมตั้งเป็นออโต้ไว้นะครับ คือให้ใส่ตลับแล้วก็จะเข้าเกมเลย แต่แบตมันถึกนะ มันเป็นแบตแท้ด้วยครับ แบตแท้มัน ค่อนข้างทนเลย Ds เนี่ย เนี่ยใส่ตลับปุ๊บเล่นได้เลย แปลงเป็นจอเดียว คลิปแปลงผมก็ทำไว้นะครับ แต่ตัวเนี้ย ตลับมันจะยื่น ผมไม่ชอบตรงที่ตลับมันยื่นนี่เนี่ย แต่มันมีขายนะ มีตลับ ตลับ ตลับแฟลชอะ ตลับแฟลชที่มันใส่ memory ครับ ใส่ micro micro อะไรวะ micro เอส ดี card เออไอการ์ดเล็กๆอะครับ ใส่ ไว้ในเนี้ย มันจะเป็นทรงแบบนี้เลยเนี่ย พอใส่แล้วมันจะสนิทเข้าไปเลย ไอ้นี่มันเป็นช่องปิดนะครับ ช่องปิด ช่องใส่ตลับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ น่าจะหมดแล้วมั้ง ใครที่เป็นสายเรโทรนะครับ แล้วอยากเล่น เกม Ds ที่มันยังย้อนกลับไปเล่นเกมของ Game Boy Advance ได้ก็ ผมแนะนำ Ds-lite นะครับ work สุดแล้ว มันใส่ได้ ทั้งตลับ Game Boy แล้วก็ ตลับ Ds ของมันเอง เป็นสองจอ แล้วก็จอ touch screen เกมมันมีเยอะนะครับ Ds เนี่ย ผมก็ ไม่เคยเล่นทั้งหมดหรอกนะ เคยเล่นไม่กี่เกมเอง ส่วนมากก็พวกมาริโอเนี่ย ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ ยาวแล้ว เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ น่าเก็บ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ